ดวงรายวันของคนที่เกิดวันจันทร์นะคะ ประจำวันที่ 6 กุมภาพันธ์ 2566 นะคะ คนที่เกิดวันจันทร์นะคะ วันนี้คุณมีเกณฑ์ได้เดินทางนะคะ ได้เดินทางใครที่อยากเดินทางไปท่องเที่ยวนะคะ มีโอกาสได้เดินทางอยากจะไปเที่ยวภูเขาทะเลนะคะ คุณจะมีโอกาสได้ มีการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายเกี่ยวกับการทำงานหรือที่อยู่อาศัยนะคะ ช่วงนี้คุณกำลังคิดเรื่องการหาเงินเพิ่ม งานเด่นมากนะคะ ช่วงนี้งานเด่นเป็นพิเศษนะคะ คุณมีโอกาสได้เงินเพิ่มนะคะ ได้เงินเพิ่มการงานโดดเด่นเงินเด่นนะคะ ใครที่จะเปลี่ยนแปลงโยกย้ายงานจะย้ายนะคะ หรือย้ายที่อยู่อาศัยนะคะ สามารถย้ายได้นะคะ ช่วงนี้สื่อนำโชคของคุณวันนี้นะคะ สื่อนำโชคของคุณวันนี้นะคะ คือเลขที่บ้านนะคะ เลขที่บ้านให้โชคนะคะ เลขที่บ้านให้โชค สีเสริมดวงนำโชคของคุณวันนี้ สีฟ้า สีฟ้า สีเหลือง แล้วก็สีส้มให้โชคนะคะ เลขหน้าไพ่ของคุณวันนี้นะคะ 388 นะคะ 388 ขอให้คุณโชคดีร่ำรวยค่ะ